โอเค วันนี้เราก็จะมาสอน คัดลอก Close Mask หรือว่า คัดลอกคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ อันนี้คือ Close Mask ของผมนะครับ ถ้าทุกคนต้องการที่จะคัดลอก Close Mask หรือว่าคัดลอกคอมเมนต์นะครับ ให้กดเข้าไปที่แชร์ในคลิปที่คุณใส่คอมเมนต์ Close Mask หรืออะไรก็ได้ครับในคลิปนั้น แล้วก็ไปกดที่คัดลอกลิงก์นะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วให้กดออกจาก YouTube นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในแอปนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดค้างตรงค้นหาครับ มันก็จะมีคำว่าวางออกมา แล้วมันก็จะมีลิงก์ที่เราคัดลอกคลิปไว้นะครับ ถ้าได้คลิปที่คุณคัดลอกลิงก์ไว้แล้วนะครับ ให้คุณไปที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนหาเม้นต์ของคุณนะครับ พอเจอเม้นต์ของคุณแล้ว ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ที่คุณต้องการอยู่ในเม้นต์ตอบกลับ ให้กดเข้าไปในแสดงการตอบกลับเพิ่มเติมนะครับ เมื่อคุณได้คอมเมนต์ที่ต้องการจะคัดลอกแล้วนะครับ ก็กดคัดลอกเลยครับ พอคุณคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณออกจาก แอปนั้นนะครับ แล้วก็เข้ามาในกาชาขับนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดเมนูตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Import ตรงข้างล่างนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดค้างตรงช่องใส่ Close Mask นะครับ แล้วก็จะมีไอ้พวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ให้กดคำนี้นะครับ แล้ว Close Mask ที่เราคัดลอกก็จะมาอยู่ในช่อง นี้นะครับ แล้วก็กด Import ได้เลย ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับการคัดลอกคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าอธิบายไม่รู้เรื่องหรือผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปละ